ทำนาปีแรก
เห็น
ชาวบ้านเขาจะเชื่อไหมเนี่ยข้าวแบบนี้นี่
อาศัยแค่สารสองตัวนี้ช่วยเสริมช่วยบำรุงฆ่าหนอนฆ่าอะไรฉีดยาฆ่าเชื้อโรคเชื้อราก็ผสมสองตัวนี้เข้าไปด้วยทุกครั้ง
คือเห็นต้นข้าวสวยๆอย่างเงี้ยครับหนึ่งไม่ล้มด้วย ที่สำคัญคือหญ้าไม่มี แล้วก็รวงสมบูรณ์น้ำหนักดีมากครับปุ๋ยนี่หว่านไปเท่าไหร่
ทั้งหมดไม่เกิน 15 ลูกตามปกติเขาจะ
โอ้
25-30 กิโลต่อไร่คูณด้วย25 ไร่
ครับ
ต่อครั้ง
เป็นการประหยัดปุ๋ยทางดินมากเลย
ประหยัด มากเลยเพราะว่าเราใช้สองตัวนี้จะเป็นปุ๋ยทางใบ
ครับ
ก็แสดงว่าลดต้นทุนไปก็ประมาณ10,000 กว่าบาทเลยนะครับปุ๋ยเนี่ย
หมื่นกว่าบาทเพราะว่าสองตัวนี้มันฉีดได้
โอ้คือขาดไม่ได้สองตัวนี้
คือขาดไม่ได้ครับซื้อแคลเซียมโบรอนมาฉีดให้เข้าต้นแข็งแรงไม่ล้มอันนี้ผมไม่ได้ซื้อครับ
แมกมาลาวาชุดเดียวจบ
นี่นะว่าชุดเดียวจบไม่ต้องไปซื้อยิบย่อยๆเปลืองเงินด้วยบางเจ้าก็แคลเซียมโบรอนมาฉีดกรดอะมิโนมาฉีดในนี้นี่มีครบหมดเลยครับเดียวจบอันนี้ประสงค์เลยขาดไม่ได้เลยการทำการเกษตรทุกอย่างพืชไร่พืชสวนพืชนาต้องลาวาแมกมาเท่านั้น
ไม่ได้ใช้แมกมานะยอดขนาดเนี้ยเพลี้ยมาเกาะแล้ว แล้วหนอนก็มาม้วนใบแล้ว
เหรอฮะ ครับ
ใช้แมกมาแล้วเนี่ยหาย ยอดสวยจ้ะ
หายเลยใช่ไหมโอ้ปกตินี่หนอนหรือเพลี้ยมันชอบ
เพลี้ยจ้ะ
เพลี้ยมันชอบยอดอ่อนๆใช่ไหมฮะ
จ้ะ จ้ะจ้ะหนอนรังก็ชอบม้วนใบอ่อนๆ
โอ้ ครับตั้งแต่ใช้แมกมานี้เพลี้ยไม่กิน
จ้ะ
ไม่มาดูดน้ำเลี้ยง
จ้ะจ้ะขนาดเนี้ยสวยเนี่ย
อืม
ถ้าปกติถ้าไม่ใช้ขนาดนี้ต้องฉีดแล้วเนี่ย
ครับ
เพลี้ยมาเกาะแล้วเนี่ย
ของพี่กี่วันฉีดนะฮะ
ตอนนี้2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ยังไม่ได้ฉีดเลย
ยังจ้ะ
ก่อนจะใช้แมกมากี่วันฉีดครั้งหนึ่งครับ
5 วัน
5 วันครั้งหนึ่ง
<laughs> จ้ะ
โอ้ตั้งแต่ใช้แมกมาผสมยาฆ่าแมลงผสมปุ๋ยน้ำลาวาอาทิตย์หนึ่งยังไม่ได้ฉีด
อาทิตย์หนึ่งเข้าอาทิตย์สองแล้วนะ
ที่สองแล้วก็ยังไม่ได้ฉีด
จ้ะ
โอ้คุ้มค่าไหมฮะอย่างนี้
คุ้มจ้ะ
ครับผม
คนไหนที่ปลูกมะนาวก็ให้ใช้แมกมาเหมือนกันแล้วก็จะได้มีมะนาวดกๆเหมือนกันใบสีเขียวๆจ้า
ครับ
เพราะว่าปราบเพลี้ยปราบหนอนปราบแมลงได้ดีมากเลยค่ะ
ครับผม
เหรอ
เราฉีดไปเป็นแบบเนี่ยเอาฉีดไป2 วันเนี่ยมาดูเนี่ยมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม
เออเหรอ
พอใช้ยาตัวนี้ไปโอ้โห
โอ้โหนี่คือ
หมอไม่ก็เจอแล้ว
แน่นอน
เนี่ย
แน่นอนเลย
ทั้งสวน
หายเลยล่ะดีแล้วเลือดมันแดงๆ
ให้ใหม่เยอะมาก
แต่พอเอาแมกมามาใช้
มา เยี่ยมเลยดีมากๆเลยโอ้โหดีใจมากเลยที่เจอยาตัวเนี้ย โอ้โหเอาก็ไม่อยู่
เชื้อลงเชื้อราเขาแนะนำมาให้เราก็ใช้มันก็ไม่เห็นผลพอมาดูอีก2-3 วันมันเกาะลูกขาวอีกเหมือนเดิมพอใช้แมกมาไปอ้าวเฮ้ยมันไม่มีแล้วนี่คุยกับแฟนตายไปแล้วนะเราก็ว่าอย่างนี้เนาะ
มันมาเกาะมันดูดซึมเลยใช่ไหม
มันซึมเข้าทางใบเลยอ่ะ
อืม
อยู่ใต้ใบอ่ะมันก็ซึม
ครับ
มันเป็นมันเลยอ่ะ ดูเราก็พยายามพลิกหน้าพลิกหลังเฮ้ยมันไม่มีแล้ว
อะไรไม่มีแล้ว
ตาย ตาย
นะเข้าแล้วถ้าเป็นตะกอนเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าไม่ฉีดนะเรียบร้อยเลยเนี่ยผมไม่ได้ฉีดมาตั้ง12 วันแล้วเจอแมกมาเนี่ยใช้ดีมากพอใช้แล้วหนึ่งแมลงระบาดเนี่ยเราสามารถคุมมันได้ก็คือไรแดง
ไรแดงเลยเหรอ
ฮะแล้วก็เพลี้ยไฟอันนี้เยอะมากเลยคือจับนี่คือขึ้นที่ใบอะเอาพูดง่ายๆคือใบเนี่ยคือใบนี่รู้เลยว่าตัวเนี่ยเอากล้องขยายเนี่ยคือบนใบเนี่ยเป็นร้อยคุณไม่จำเป็นต้องใช้ยาที่ว่าโอ้โหขวดละ1,200 2,000 3,000ตั้งแต่ผมใช้แมกมาผมไม่เคยซื้อยาฆ่าแมลงที่ขวดละ800หรือ900อย่างเก่งก็200กว่าบาท
200 กว่าบาทเอาอยู่แล้ว
ใช่เอาอยู่แล้วครับ
ปกตินี่มะเขือผมเนี่ยที่เราเห็นข้างหลังเนี่ย
ครับ
โละทิ้งแล้วนะเนี่ย
เอาเหรอ
ปกตินะ
โละยังไงมันสวยขนาดนี้เนี่ย
ก็ตอนนี้มันไม่โละ <laughs> มันจะได้เงินอยู่แล้วเนี่ย ไม่
เมื่อก่อนว่าทำไมมันถึงจะโละมันอ่ะ
โอ้ยมันเหลืองมันหงิก แมลงก็เยอะเอาแค่แมกมากับลาวา ตัวเนี้ยผมนึกว่าโอ้ยมาเจอช้าไป
เมื่อก่อนนี้มันแห้งใบแห้ง
ใบงอขึ้นเขาเรียกเพลี้ยจักจั่นสีเขียว ผมเคยไปคุยกับเพื่อนๆในบ้านของเขาเยอะเหมือนกันผมก็ดีแล้วที่มันไม่บินเข้าตา <laughs> แล้วตอนหลังมาพอไอ้ตัวนั้นหายเอ้าไอ้ตัวขาวๆอีกเรียกแมงหวี่ขาวโอ้ใบนี่ลำต้นนี่ดำลูกขั้วดำหมดเลย
ก่อนที่จะมาฉีดมากๆกับลาวาเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นเยอะเลย
เป็นเยอะเป็นเยอะจนหลายๆสวนทิ้งกันสภาพต้นตอนนั้นก็แย่เหมือนกัน ทีนี้พอเราฉีดแมกมากับลาวาสองตัวเนี่ย
ผสมยาฆ่าแมลงไหม
ไม่ได้ผสมตอนหลังเนี่ยผมรอบแรกผมผสม
รอบแรกผสม
สองรอบหลังนี่ผมไม่ผสม